ทำยังไงถึงจะหน้าอ่อนกว่าวัยนะคะ สวัสดีค่ะ หมอสุรีพรนะคะ อุปนิสัยอย่างไรที่ทำให้เราไม่แก่ก่อนวัย เจ็ดข้อนะคะ เรามาเริ่มที่ข้อแรกเลยนะคะ ข้อหนึ่งคือไม่ควรสูบบุหรี่นะคะ เพราะว่าการสูบบุหรี่เนี่ยมันก็จะทำให้ปากเรายู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นเวลานาน มีงานวิจัยพบว่าคนที่สูบบุหรี่เนี่ยจะมีริ้วรอยที่ปาก ตัวปากเลยนะคะ ย่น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  แล้วก็ริ้วรอยรอบปากเนี่ยมากกว่าคนทั่วไป หมอก็เคยเจอคนไข้กลุ่มนี้นะคะ คือการที่แบบว่าสูบบุหรี่มานาน แล้วมันก็จะแก้ยากนะคะ เราก็จะต้องมาแก้ทั้งการทำเลเซอร์ ทั้งโบท็อกซ์ ทำต่างๆ เพื่อให้ริ้วรอยต่างๆมันดีขึ้น แต่ว่าถ้าแนะนำนะคะ คือแนะนำว่าเลี่ยงการสูบบุหรี่ไปจะง่ายกว่าค่ะ ง่ายกว่าการแก้ไขปลายทางนะคะ และการสูบบุหรี่เนี่ยมันก็ทำให้เป็นการสะสมสารพิษนะคะ ไม่ว่าจะนิโคติน แล้วก็สารพิษต่างๆก่อให้เกิดโรคในภายหลังมากมายนะคะ ข้อสองนะคะก็คือการไม่ติดอาหารหวานค่ะ คืออาหารหวานเนี่ยไม่ใช่จะมีโทษแค่ทำให้เป็นเบาหวานโรคทางด้านอายุรกรรมอย่างเดียวนะคะ แต่ในทางผิวหนังเนี่ยก็คือทำให้คอลลาเจนที่ผิวหนังเนี่ยลดลง แล้วก็จะทำให้แก่กว่าวัยถ้าเทียบกับคนที่ไม่เป็นเบาหวานค่ะ ข้อที่สามนะคะ พฤติกรรมที่ทำให้ริ้วรอยเยอะนะคะ ก็คือการติดการนอนคว่ำหรือว่านอนตะแคง เพราะเวลาที่เรานอนคว่ำหรือนอนตะแคงเนี่ยก็จะทำให้มันมีรอยย่นต่างๆ เกิดจากแรงกดทับต่างๆ ซึ่งหมอก็เคยเจอคนไข้นะคะ นอนท่าเนี้ยฝั่งเนี้ยมาตลอดชีวิต พอแบบว่าอายุระดับหนึ่งเนี่ยก็จะมีริ้วรอยฝั่งเนี้ยมากขึ้น ก็คือถ้าเลี่ยงได้นะคะ เลี่ยงที่พฤติกรรมของเรา มันจะง่ายกว่าการแบบมาใช้เลเซอร์ หรือว่าใช้การทำหัตถการต่างๆ เพิ่มเติมเพื่อแก้ไขปัญหาค่ะ ถ้าอยากบอกได้ก็บอกตั้งแต่อย่าเป็นเพื่อป้องกันดีกว่าค่ะ ข้อสี่นะคะ ก็คือไม่ควรที่จะมีอุปนิสัยในการชอบเคี้ยวหมากฝรั่งอะค่ะ คือการที่เราเคี้ยวมันก็แบบกึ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 บมันก็จะทำให้ริ้วรอยที่ใบหน้าเนี่ยมากกว่าคนทั่วไป อย่าไปแบบว่ามีพฤติกรรมชอบเคี้ยวหมากฝรั่งไม่แนะนำนะคะ ต่อมาพฤติกรรมถัดไปนะคะ ก็คือข้อห้า คือการที่เราไม่ทาครีมกันแดดเนี่ยเป็นอุปนิสัยเนี่ยมันก็จะทำให้เราโดนแสงแดดแสง ยู วี ที่มันสะสมมาเรื่อยๆ สิบ ปี ยี่สิบ ปี เราก็จะมีแนวโน้มที่จะแก่กว่าวัย เรามีพฤติกรรมในการทาครีมกันแดด ตั้งแต่อายุน้อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นการเลี่ยงการที่แบบหน้าแก่กว่าวัยนะคะ ข้อที่หกนะคะก็คือการที่ไม่ใส่แว่นกันแดด การที่เราแบบว่าโดนแดดเยอะๆ แล้วเราไม่ใส่แว่นกันแดด เราก็จะมีการหรี่ตาของเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว ซึ่งถ้าเราแบบมีพฤติกรรมหรี่บ่อยๆ ตลอดตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ริ้วรอยรอบดวงตามันก็จะมากกว่าคนที่มีนิสัยใส่แว่นกันแดดตลอดเวลาที่โดนแสงแดดเยอะ ต่อมานะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ คืออย่าเครียดค่ะ ความเครียดเรียกว่าเป็นอะไรที่อันตรายมากเลยนะคะ ต่อผิวหนังค่ะ คือถ้าเกิดเครียดนะคะ เราก็จะมีการขมวดคิ้วยกคิ้วต่างๆ แล้วก็ทำหน้าย่นๆ เขาเรียกว่า negative facial expression คือการแสดงสีหน้าไปในทางลบ พวกนี้มันก็คือมีงานวิจัยว่าจะทำให้เกิดริ้วรอย มากกว่าคนที่มักจะยิ้มแย้ม สดใสร่าเริง คิดไปทางบวกเนี่ยค่ะ จะทำให้ริ้วรอยต่างๆน้อยกว่านะคะ วันนี้นะคะหมอก็เอาเคล็ดลับง่ายๆ เจ็ดข้อนะคะ เกี่ยวกับอุปนิสัยในการป้องกันไม่ให้เราหน้าแก่กว่าวัยมาฝากนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากให้หมอตอบคำถามเรื่องอะไรว่าส่งมาได้นะคะ ยินดีตอบค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ